สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ผมก็ได้นำพระปิดตาของหลวงปู่สีนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ องค์แรกมาดูองค์นี้ก่อนเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นปิดตาของหลวงปู่สีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ องค์แรกนี่จะเป็น เนื้อเป็นเนื้อเทาๆนะครับ เป็นเนื้อสีออกเข้มๆนะครับ เขาจะมีอยู่หลายเนื้อนะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่ปิดตานะมิของหลวงปู่สีนะครับ จะมีเนื้อออกสีขาวๆคนนี้ก็มีนะครับ แล้วก็เนื้อออกเป็นสีดำๆเลยก็มีนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นออกเป็นนะมิออกปี17นะครับ2517นะครับ ของหลวงปู่สีครับ นี่นะครับ มาส่องดูเนื้อกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น เนื้อออกสีเข้มๆหน่อยนะครับ องค์นี้ แล้วก็จะมีขอบเกินนะครับขอบปิ้นเขาเรียกขอบปิ้นขององค์พระนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเห็นไหมครับ อันนี้ จะมองยากหน่อยนะครับ เพราะอันนี้เลี่ยมมา ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันใบโพนะครับ ของหลวงปู่สีนะครับ ด้านหลังก็จะมีเนื้อขอบปิ้นเกินนะครับ ส่วนใหญ่สภาพของปิดตานะมินะครับ ก็จะมีรอยกระเทาะ เพราะว่า เนื้อเขาจะปิ้นเกิน ถ้าไม่เลี่ยมเนี่ย ถ้าเราจับไปจับมาเนี่ย มันก็จะมีรอยกระเทาะได้ง่าย นะครับ เนื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะ หายากหน่อยนะครับ แต่ราคาไม่แพงนะครับ ปิดตานะมิราคายังไม่แพงนะครับ ช่วงนี้หลวงปู่สีก็ราคาก็เริ่มกลับมา แรงอีกครั้งนะครับ องค์นี้เป็น สีแดงนะครับ เรียกสีน้ำหมาก สีชานหมากนะครับ จะไม่ได้แดงเข้มนะครับ ออก แดงอ่อนๆเหมือนสีน้ำหมากนะครับ ดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ นิ้วมือองค์นี้ติดชัดเลยนะครับ แล้วก็จะมีขอบนี่เห็นไหมครับตรงนี้ ขอบเขาจะปิ้นนี่นะครับ ปิ้นเนื้อเกินออกมาเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ องค์นี้เห็นชัดง่ายดีนะครับยันนะมิใบโพนะครับ กล้องไม่สูงโอเคชัดแล้วนะครับ องค์นี้ก็ พิธีปลุกเสกดีนะครับ ถ้านึกถึงปิดตานะมิต้องหลวงปู่สีเลยนะครับ นี่ผมมีอยู่2องค์นะครับ ค่อนข้างที่จะหายากหน่อยนะครับแต่ราคาก็ ยังอยู่หลักร้อยนะครับ ร้อยประมาณหลักร้อยไม่เกิน500นะครับช่วงนี้ราคายังไม่แพงมาก ถ้าเป็นปิดตาข้าวต้มมัดก็จะแพงหน่อยครับ โอเควันนี้นำพระปิดตาหลวงปู่สีนะครับมาแบ่ง กันส่องนะครับ นี่นะครับ โอเคที่ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับยังไงถ้าผมได้พระอะไรมาใหม่ก็จะพยายามนำมาให้เพื่อนๆส่อง ดูนะครับ ขอบคุณครับ